นี่ลุงเนี่ยเป็นกางเกงแบบไหนลุงชอบไหม
ไม่ชอบมันอึดอัด
โอ้ใช่เหรอ แต่มันพอดีกับลุงเลยนะผมเตรียมมาเลยเนี่ย
ขาใส่ขาสงสัยอึดอัดแย่เลยวิ่งไม่คล่องเลยแหละ
อ๋อเหรอ แล้วก็นี่เป็นเสื้อกันหนาวเสื้อแขนยาวไว้เข้าป่าก็ได้
ถ้าเสื้อก็พอได้อยู่แบบนี้
แล้วก็นี่ก็เสื้อกันหนาวตัวหนึ่ง เพราะเดี๋ยวมันจะเอาไว้ตอนนอนไงแล้วก็ฝนเดี๋ยวก็ตกแล้วก็นี่เสื้อแขนสั้นธรรมดาไหม นี่ เนี่ยทุกคนนี่เอาไหมลุง
ดีเหมือนกัน
โอเคลุง
ไอ้หมวกแดง เสียงใครอะ
เฮ้ย
มึงกลับบ้าน
ใครวะ
นั่นใครอะไอ้หนุ่ม นั่นใคร
ใครครับ
ลูกกูอยู่ที่ไหน
พี่เป็นใครเนี่ย
มึง
อ๋อ นี่ลุงนี่ไอเนี่ยพ่อหอยหมวกแดงพ่อไอหมวกแดงสวัสดีครับผมตั้ม TUM ครับทุกคนซึ่งตอนนี้นะทุกคนผมก็เข้ามาอยู่ในป่าแล้วก็วันนี้นะทุกคนผมก็จะเอาเสื้อมาให้ ลุงเสกนะก็เพราะว่าเมื่อวานน่ะไอ หมวกแดงกับไอบุญน้อยมันเลือกไปหมดแล้วผมเอามาประมาณ 3-4 ชุดนะก็เป็นแบบเป็นชุดก็มีกางเกงนะพวกมันน่าจะเอา ไปแล้วแหละแล้วก็วันนี้ผมเอามาให้ลุงเสกมี เสื้อกันหนาว กางเกง แล้วก็แต่ของกินนี่ผมยังไม่ได้ซื้อนะทุกคนตอนนี้ก็ผมใช้เอาเสื้อผ้าก่อนเสื้อผ้าของผมด้วยแล้วก็ลุงผมคุยกับลุงแล้วลุงบอกว่า ให้ผมซื้อเสื้อตัวใหม่ไหมลุงบอกว่าไม่เป็นไรแบบว่าเสื้อของผมก็ได้แต่ผมซื้อมาให้เขาตัว2ตัวนะซื้อใหม่นะทุกคนแล้วก็ตอนนี้ก็เป็นเวลา 11 โมงกว่านะทุกคนแล้วก็วันนี้ฝนเหมือนจะตกนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ฝนตกประมาณติดต่อกันเลยนะ2-3 วันละ ประมาณ3 วันได้แล้วทุกคน โอเคครับทุกคน ก่อนนะครับรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็น กำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปด้วยทุกคนไปรับชมคลิปกัน นี่เลยนะทุกคนผมก็ขึ้นมาตรงนี้ละก็เดี๋ยวเรา เข้าไปหา ลุงกันเลย โหแต่ผมเดินมานี่ผมคันมากเลยดูดิฟ้ามืดทั้งวันเลยนะ พระอาทิตย์นี้ไม่เจอประมาณ3 วันแล้วแหละ แต่ผมขออนุญาตเช็ดกล้องนิดหนึ่งนะทุกคน ขออนุญาตนะครับ จะเข้ามาเยี่ยมแล้วก็วันเนี้ย เดี๋ยวอาจจะเป็นวันนี้หรือพรุ่งนี้นี่แหละผมจะซื้อของเข้ามาให้เขาใหม่นะ ก็มีพี่ FC บอกให้ซื้อข้าวสารนะ หลายอย่างอยู่ที่จะซื้อให้ ก็ได้อยู่นะทุกคนเก็บตังค์แล้วก็ซื้อได้อยู่ แต่วันนี้เดินป่าวันนี้อากาศดีนะไม่ร้อนนะทุกคน แล้วก็แบบ ไม่ร้อนเลยแหละ แบบพอดีเลยนะ วิบากอีกแล้ว ทีนี้มาทีไรเจอวิบากตลอดวันนี้ยิ่งเป็นวันอาทิตย์ใช่ เสาร์อาทิตย์พวกขึ้นเยอะมาก ทางนี้ เอ้ยมีแดดแล้วเว้ย แดดมาแล้วเว้ยนิดนึง โหผมมีแต่ดินอะมีเศษใบไม้เต็มเลย ลุงเสผมลืมไปทุกคน ผมลืมเอาเสื่อมาให้ ผมเตรียมไว้แล้วแหละ ก็ผมเห็นอยู่เม้นหนึ่งอะเขาบอกว่าเอาเสื่อมาให้ลุง ผมมีนะเสื่อผม ซื้อมาไม่ได้ใช้ลืมเดี๋ยวรอบหน้าดีกว่า ปูตรงที่เขานั่งนะตรงเห็นลุงเซ่ครับ โอ้สบายดีไหม เอานั่งคนเดียวหลายสองตัวนั้นไปไหน
นอนกันอยู่
โอ้โหพวกขี้เศร้าตื่นได้แล้วมั้ง
ยังไม่ตื่นกันเลย
ตื่นสายจ้าแต่ละคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตื่นตื่น
มึงมาทำอะไรเนี่ยวันนี้
ก็มาเยี่ยมลุงเนี่ยลุงเดี๋ยวผมเอาเสื้อมาให้ลุงได้ลุงนั่งตรงนั้นก็ได้ เสื้อผ้าไม่รู้ลุงจะชอบไหมอ่ะ โอเคนั่งตรงนั้นนะลุงนะ
ไหนเอามาดูหน่อยสิเอ็งเอาเสื้ออะไรมาให้ข้า
เสื้อเหรอแป๊บนึงนะ
ไหนเป็นไงบ้างเอา เสื้อมาดูหน่อยสิ
แป๊บนึงนะลุงนะ ไม่รู้ลุงจะชอบป่ะ แต่มันไม่มีผ้าถุงอะไรแบบนี้เลยนะ
ข้าไม่ค่อยชอบใส่
มีเสื้อของผมเลยนะทุกคน นี่ลุงเนี่ยเป็นกางเกงแบบไหนลุงชอบไหม
ไม่ชอบมันอึดอัด
โอ้ใช่เหรอแต่มันพอดีกับลุงเลยนะผมเตรียมมาเลยเนี่ย
ข้าใส่ข้าสงสัยอึดอัดแย่เลยวิ่งไม่คล่องเลยแหละ
อ๋อเหรอแล้วก็นี่เป็นเสื้อกันหนาวเสื้อแขนยาวไว้เข้าป่าก็ได้
ถ้าเสื้อก็พอได้อยู่แบบนี้
แล้วก็นี่ก็เสื้อกันหนาวตัวหนึ่ง เพราะเดี๋ยวมันจะเอาไว้ตอนนอนไงแล้วก็ฝนเดี๋ยวก็ตกแล้วก็นี่เสื้อ แขนสั้นธรรมดาไหม นี่ นี่ทุกคนนี่เอาไหมลุง
ดีเหมือนกันเอาไว้เผื่อให้สองตัวนั่นอีก
เออใช่เหรอ สองตัวนั้นไม่พอเราไปหลายชุดเลยนะ อันนี้ผมเก็บไว้
มันจะพอของมันนะ
ใช่ ร้อนไหมลุง
ร้อนสิ
เดี๋ยวฝนตกทุกวันเลยเนาะช่วงเย็นเนาะ
เดี๋ยวช่วงเย็นฝนก็ตก หาที่หลบกัน
เดี๋ยวผมลืมไปอะแล้วผมจะเอาเสื่อมาให้ลุงนั่นแหละ เสื่อมาปูตรงไหนได้เลยลุง
ได้จะต้องกวาดใบไม้อีกน้อยนึงนะ
สบาย ใช่เลยลุงแล้วก็
เอามีดมาทางน้ำนี่ออกให้หมด
ใช่ผมต้องมาลุยกันจริงๆอะนะแล้วก็ทำเป็น ที่พักไปเลยนะ
ก็ดีเหมือนกันจะได้หลบฝนได้ช่วงนี้ฝนก็เริ่มตกบ่อยนะ
ใช่ ผมต้องซื้อนะทุกคนเขาเรียกว่าอะไรนะฟาชีเหรอสักอย่างนะต้องซื้อมานะ ซื้อมา เราก็ต้องตัดกันก่อน แต่เดี๋ยวค่อยคุยกันนะเอาไปรวมตัวกันอีกทีหนึ่งลุง แล้วไอ้หมวกแดงเป็นไงบ้างเนี่ย
สบายดีไม่รู้คิดถึงพ่อมันบ้างเปล่าไม่รู้
<laughs>
ให้กูนี้ก่อนแล้วกัน
โอเคลุง
ไอ้หมวกแดง
เสียงใครอะ
เฮ้ย
มึงกลับบ้าน
ใครวะ
นั่นใครอะไอ้หนุ่ม นั่นใคร
ใครครับ
ลูกกูอยู่ที่ไหน
พี่เป็นใครเนี่ย
มึง
อ๋อ นี่ลุงนี่ไอเนี่ยพ่อไอ้หมวกแดงพ่อไอ้หมวกแดง
มึงยังมีหน้ามาตามหาลูกมึงอีกเหรอ
กูจะพาไอ้หมวกแดงกลับบ้าน
เออมึงจะมาหาลุงทำไมมึงทิ้งลุงแล้วไม่ใช่เหรอ
กูไม่สนกูจะพามันกลับบ้าน
ลูกมึงบอกพวกกูหมดแล้วมึงทำร้ายมันไล่มัน มันไม่อยู่กับมึงหรอก
ลูกกูอยู่ไหน
กูไม่บอกหรอก บอกมึงก็รู้นี่
เออ
กูจะพามันกลับบ้าน
กูไม่ให้ไป
ถ้าวันนี้กูไม่ได้ลูกของกู
มึงจะยังไง มึงไม่ได้หรอกกูบอกให้เนี่ยลุงหลับอยู่
กูจะพามันกลับบ้าน
มึงอยากจะลองของบล่ะ
เอาดิ
มึงได้รู้สึก
พวกมึงจะเอากับกูใช่ไหม
มาดิมามึงมาเลย
มึงเข้ามาสิ เอานี่ไปกินก่อนไหม เป็นไง
เป็นไรลุงมันเป็นไร
มันเป็นยังไงอาการมันเป็นยังไง
เฮ้ยมึงหยุด มึงจะหนีไปไหน มึงมามอบตัว
เอาจนมึง
อย่าให้มัน
มึงไปไกลๆเลยนะ
มึงฝากไว้ก่อนเถอะ
กูไม่รับฝากเท่าไหร่วะ
เดี๋ยวกูจะมาเอาลูกกูขึ้น
ไอ้เว้ยนะ ขาสั้นไป
ตามมันไม่ทันแล้วนะ
กูมาเอาลูกกูคืนแน่
มึงหนีไม่พ้นว่ะ มึงจะหนีไปไหน
เฮ้ย
หนามกับบีดเลย ลุงไม่ต้องตามมันเชื่อผม ผมว่าลูกมันอยู่ที่นี่ยังไงมันก็มาต่อ เมื่อกี้ลุงทำอะไรมาน่ะ
เสกตะปูเข้าท้องมันสิ
ใช่เหรอ ไปที่พักก่อน
หนีไปไหนได้ไม่ไกลแล้ว
ไป เดี๋ยวมันมาที่นี่ต่อแน่นอนลุง เตรียมรับมือกับมันเลยนะ เพราะว่ายังไงมันก็ กลับมาหาลูกมันต่อแน่
ไอ้ตัวมันหนี
เออไม่ต้องกลัวลุง เหนื่อยเฉยเลย ลุงเตรียมตัวรับมือกับมันเลย เนี่ยลูกน้องไอ้บุญน้อยนะเนี่ย เอาวิบากมาละ นี่แหละลุงลูกน้องไอ้บุญน้อยหมอเนี่ย เดี๋ยวให้ไอ้บุญน้อยคุยเลยถ้ามันว่างคุยนะ
ก็ถามว่ามัน
เรียกมันตื่นไปน่ะ
ไม่ตื่นหรอกมั้งยังไม่ตื่นมันนอนกันดึกเมื่อคืน
เอาใช่เหรอ เออลุงก็ฝากบอกมันด้วยให้คุยกับลูกน้องมันหน่อย
เดี๋ยวจะถามดูว่าลูกน้องไอ้ตัวนี้มันจะเอาไว้ชีวิตไหม
เออต้องถามงั้นแหละ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ มันอ่ะไอ้บุญน้อยฝากเหล็กไหลไว้กับพ่อไอ้หมวกแดงนะ
อยู่ที่มันนั้นเหรอ
ใช่เดี๋ยวจะเอามาไม่ได้หรอกลำบากแน่นอนอะไรแบบเนี้ยเนาะ
ต้องจับมันมา ถ่ายถามให้หมด
เออแต่อย่าเพิ่งจัดการมันอ่ะเอออย่าเพิ่งจัดการมันลุงอย่าเพิ่งรีบจัดการเราต้องคิดแล้วเพราะว่า ตั้งแต่คนเลี้ยงผีเรารีบจัดการมันเกินนะ รีบแบบจัดการมันจัดเลยอะ ไม่ได้ถามอะไรมันเลยเดี๋ยวไอ้ตัวเนี้ยเดี๋ยวมันมาเดี๋ยวถามมันจับมันก่อน
เดี๋ยวมันต้องมาอีกถ้ามันรู้ว่าลูกมันอยู่เนี่ย
ใช่ลุงใช่แล้วตอนวันนี้ลุงก็อยู่ไปก่อนนะผมยังไม่มีเสือมาให้ก็นั่งตามโขดหิน
ต้องเฝ้ามันดูว่า
ตามอะไรไปก่อน แล้วกินข้าวหรือยังนะลุง มันเนี่ย
ยังไม่ได้กินกันเลย
หิวไหมอ่ะ
ก็น่าจะหิวกันอยู่ไอ้สองตัวนั้นยังไม่ตื่นกันเลย
อ๋อใช่เหรอเดี๋ยว ผมกลับบ้านเดี๋ยวผมซื้อมาให้กินก็ได้นะ
ดีเหมือนกัน
ได้ผมซื้อมานี่เดี๋ยวถ้าเสื้อไม่พอหรือว่าอะไรไม่พอลุงบอกผมเลยแต่ ไอ้ที่พักเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทยอยทำนะซื้อตามงบผมอ่ะ เดี๋ยวผมทยอยตามให้หรือว่าลุงจะเอาตรงโขดบังให้พวกมันด้วยไหมตรงเนี้ย
ดี ก็ได้อยู่
แต่มันต้อง ทำลำบากอยู่นะลุงเนาะ
ก็ทำก็ลำบากหน่อย
ใช่ แต่ก็ลองทำดู ใช้ไม้ไผ่ดามเอานะ
ใช่ไม้ไผ่ผ้าเราก็พอแล้ว
โอเคลุงงั้นเดี๋ยว ลุงก็อยู่ที่นี่ก่อนเดี๋ยวผมจะลองตามไอ้หมอนั่นมาก่อน
ไม่รู้มันหนีไม่ได้ไม่ไกลหรอกมั้ง
เออ ไม่รู้ถ้าผมเจอผมก็จัดนะ
ระวังตัวด้วยแล้วกันละ
ครับผม เดี๋ยวมันอยู่ไหนวะ มันหนีไม่ไกลแน่นอนทุกคน พอยหมวกแดงนะเนี่ยน้องคิวจะกลับมา แต่ต้องจับมาแล้วก็ ยึดเหล็กไหลทั้งหมดเลย ไอตัวมันมีเยอะนะแต่มันไม่ออกมาใช้นะ มันเก็บไว้อย่างเดียวหมวกแดงเคยบอกว่า พ่อมันเก็บไว้แต่ในห้องนะ มันไม่ออกมาใช้ก็นั่นแหละ ไม่มีผลประโยชน์อะไร รอจับได้ก่อน เฮ้ย กูรู้นะเว้ยว่ามึงแอบอยู่แถวเนี้ย มึงออกมาเมื่อไหร่มึงเจอกูแน่นอน ลูกมึงอะมึงไม่ได้คืนหรอก มันไม่อยากอยู่กับมึงแล้ว เฮ้ย เหมือนมันอยู่ตรงนู้นว่ะ เหมือนได้ยินนะ เฮ้ย ใช่มึงปะเนี่ย ไปนู่นละ ไปนู่นละ เข้าไปแอบในพุ่มละ เดี๋ยว ทางเนี้ย ไอ้หมอเนี่ยผมจะให้ลุงเสกกับพวกไอ้บุญน้อยเคลียร์นะ เพราะว่าผมได้บอกเขาไปละ บุญน้อยก็รู้จักนะ แต่เราต้องนั่งดูแป๊บนึง คือตอนนี้ใช่ไหม ผมกำลังหาวิธีจับพ่อของไอ้หมวกแดงอยู่พอดีเลยนะ เพราะว่าจะยึดเหล็กไหลที่ตัวมันหมดเลยนะ เพราะว่าตอนนี้เหล็กไหลอะ ที่จริงอะมันเป็นของไอ้บุญน้อยนะ แต่ตอนนี้มันอยู่กับพ่อไอ้หมวกแดงนะ บุญน้อยก็ไปเอาไม่ได้แล้วแหละมั้ง เดี๋ยวค่อยหาวิธีจับมันนะ ต้องรวมตัวจับ เพราะว่าถ้ามันยังมาเยือนเราบ่อยๆ หรือว่ามาหาลุงเสกบ่อยๆ นะ เราสามารถจับมันได้แน่นอนทุกคน เดี๋ยวแค่ต้องรอเวลา โอเค งั้นก็เจอกันคลิปหน้าเลยครับ คลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน ท่านใดที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อๆ ไปด้วยทุกคน งั้นก็เจอกันคลิปหน้าเลยครับ บ๊ายบายครับ